สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนบ้านโนนสว่างหนองตะนา อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4วันนี้พวกเราจะพาไปชมสุขาดีมีความสุข Welcome to Happy
ห้องน้ำที่ดีต้องมี 5 ส สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม ห้องน้ำของเราสะอาด ไร้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ไม่เฉอะแฉะ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำ ห้องน้ำของเรามีรองเท้าอำนวยความสะดวก กลอนประตูล็อกได้แน่นหนาปลอดภัย ห้องน้ำของเรามีระบบน้ำประปาและไฟฟ้า มีแสงสว่างที่เพียงพอ ห้องน้ำของเรามีบรรยากาศที่ดี ดูแลรักษาความสะอาดอยู่เสมอ ห้องน้ำของเราตกแต่งสวยงามทั้งภายในและภายนอก ทำให้ผู้ใช้งานพึงพอใจ
สุขาดีมีความสุข Happy Toilet.